สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบึงกาฬ กสร. คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ข่าวประจำสัปดาห์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบึงกาฬระหว่างวันที่ 22-26 มีนาคม 2564 วันที่ 22 มีนาคม 2564 เวลา 13:30 น.นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบึงกาฬดำเนินการจัดการประชุมคณะอนุกรรมการฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างในคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดบึงกาฬณห้องประชุมชัยบุรีชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬโดยมีนายธาตรีบุญมากรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานการประชุมโดยมีวาระพิจารณาคัดเลือกผู้สมัครฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างเพื่อเสนอแต่งตั้งเป็นอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดบึงกาฬ ในวันเดียวกันเวลา 13:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบึงกาฬจัดประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการและให้อนุมัติการรับรองมาตรฐานแก่สถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 3 แห่งโดยมีนายธาตรีบุญมากรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานการประชุม วันที่ 23 มีนาคม 2564 เวลา 7 นาฬิกานางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบึงกาฬเข้าร่วมพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทำบุญเลี้ยงพระเพลเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬครบรอบ 10 ปีโดยมีนายสนิทขาวสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธี วันที่ 24 มีนาคม 2564 เวลา 9:30 น.นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบึงกาฬและหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานร่วมประชุมชี้แจงผลการปฏิบัติงานต่อผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนางสาวบุภาเรืองสุดในการตรวจติดตามความก้าวหน้าของหน่วยงานตามแผนปฏิบัติราชการกระทรวงแรงงานประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 รอบที่ 2 ณ ห้องประชุมสำนักงานจัดหางานจังหวัดบึงกาฬผลการปฏิบัติงานบรรลุตามเป้าหมายและแผนปฏิบัติงาน วันที่ 25 มีนาคม 2564 เวลา 8:30 น.นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบึงกาฬเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการการประเมินค่างานเพื่อรองรับแผนการกำหนดตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้นของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการทำรายละเอียดแบบประเมินค่างานตำแหน่งอำนวยการระดับสูงและประเภทวิชาการระดับชำนาญการพิเศษได้ถูกต้องตามที่กพ.กำหนดณโรงแรมเอทรัชดาเลเซอร์โฮเทลเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ในวันเดียวกันเวลา 9:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบึงกาฬ โดยนายพิพจน์มาตรักษ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดบึงกาฬ และคณะกรมการจังหวัดครั้งที่ 6 ประจำเดือนมีนาคม 2564 เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนการทำงานในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ ร่วมบูรณาการแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ และสนับสนุนยุทธศาสตร์ของจังหวัด ณ ห้องประชุมสิรินธรวันลีชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ โดยมีนายสนิทขาวสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานการประชุม วันที่ 26 มีนาคม 2564 เวลา 8:45 น.นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบึงกาฬเข้าร่วมพิธีมอบธงสัญลักษณ์และใบประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบกิจการและเขตอุตสาหกรรมที่นำแนวทางปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี หรือ GLP ไปใช้ในการบริหารจัดการแรงงาน ณ เทอร์มินอลฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา